อันนี้ครับพี่น้อง โอ้ครับมีโตอยู่นะครับ ดึงยุบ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  ตอนแรก นึกว่าปลาไหลครับดึงเขาคางกันได้ ปลายัง โอ้โหครับใส่สวยใส่สวย ใส่สวย เอา หลังนี้มีโตครับ โอ้ ผมครับพันอยู่คอเขาครับ เดี๋ยวขอประหยัดเอาครับ โอ้กลืนตัวนี้กลืน โอ้สงสัยติดพันเบ็ด ปลาเขา อืม ยังกินไปที่นี่ เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับ อึ๊บ ยังไงพี่น้อง โอ้ ปลาไหลครับ ปลาไหลไงครับโอ้ย วุ้นอ่ะ โอ้ ตายปะนี่ ปลาไหลไงครับพี่น้อง เอา เบิ่งจะปลดได้บ่ครับ ไป สวัสดีครับ วันนี้ออกมาหาไซเบ็ดกับพานออดอีกแล้วครับผม พานออดออกซุมือครับไปได้หมานบ่ช่วงนี้
พอได้กินอยู่
นี่เหยื่อเขียดเขาไตไว้เมื่อคืนครับผม
อืม
มา เบิ่งหมายไหมครับ
นี่ครับผมเอาเบสมาเนี่ย ขอน้อยเดียว
นี่ครับเดี๋ยวพานออดจะใส่ลงไปทางนี้ครับ ผมจะใส่ลงไปอีกทางหนึ่งครับผม ไปครับพานออด เดี๋ยวมาเรียกเขาไปลุ้นน้ำกันครับ หาใส่เบ็ดกันครับผม โอ้นะครับเขาเจ้าใส่เบ็ดอยู่ครับบุญ อีกฝั่งทางหนึ่ง ช่วงนี้เป็นฤดูกาล หาใส่เบ็ดครับ มาไปมาบ้านครับพี่น้อง เดี๋ยวลองเบิ่งครับ ไปครับผม ครับผม นี่ครับพี่น้องหมายน้ำหอง น้ำเลยครับ วันนี้ผมได้เป็นเหยื่อเขียดด้วยครับ ใส่ไปแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวหาหมองใส่อีกจักหน่อยกันครับหมด หมองใส่แล้วครับโอ้นะครับพานออด เดี๋ยวจะ ใส่ลงไปหาทางพานออดพุ่นนะครับ ครับเดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม ไปครับพี่น้อง ออกหายาเบ็ดครับผมคุณ พานออดไปคุณแล้วครับ นี่ผมใส่ ติดถนนนะครับพี่น้องไม้นี่ เดี๋ยวผมจะยามแต่หลังสุดท้ายขึ้นไปนะครับ หาซองเยียไว้นะครับ หมายนี่จะจักสิเป็นจั่งใดเด้อครับเดี๋ยวเราไปลุ้นนำกันครับ แมงก็หลาย โอ้ นี่นี่หลังแรกมีอาการแล้วครับ เบิ่งคันเบ็ดครับ คือเป็นจั่งซี้อิหยังกิน อ๋อเขานี่ครับโตสิอยู่บ่สิมีโตบ่ อึ๊บ ติดทางล่าง เดี๋ยวงมๆมึงแล้วครับ โอ้โอ้อยู่อยู่อยู่ มีตัวอยู่อยู่ครับ นี่ หลังแรกโอ้ย ไปซ้ำครับพี่น้อง หา เอ้ยหลังแรกว่าสิแหกหมาน ไปเลยครับพันกอหญ้า หลุดไปไหนแล้วหมู่ครับ ไปเดี๋ยวไปลุ้นนำกันไหมครับใส่เหยื่อไปไหมกันครับ หลังที่สองบอกครับยังเหยื่ออยู่คือเก่าอยู่ หลังที่สามเหมือนเดิม นี่เป็นน้ำเขาไม้ครับพี่น้อง นี่เป็นห้อง เดี๋ยวผมใส่ไปขั้นหุ่นใส่ในหน้า เหยื่ออยู่คือเก่าครับ เดี๋ยวหลังใดมีอากาศของเมียไทยเบิ่งนะครับ เดี๋ยวคลิปมันสิยาวเกินไปครับผม ไปครับไปลุ้นน้ำกันครับ หลังข้างหน้ามีอาการครับพี่น้องเอา นี่เบิ่งขั้นเบ็ดครับอุ้น อุ้น เอาแล้วเอาแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตเอาคนครับ โอ้น่ะ ปลายังปลาอีหยัง ปลาคอครับปลาคอ เอาครับ โอ้ ใส่พอได้ ทอดครับ ไปขออนุญาตปลดใส่เหยื่อไปก่อนครับ เบิ่งขั้นเบ็ดดังนี้ครับพี่น้อง ดึงเข่าขางกันแท่หน้าครับ จักสิอยู่บ่อยู่เข่าขางกันแท่หน้านี่ บ่งูกับปลาไหลครับ ยายแมงงูอยู่ครับ เออหลุด ครับผม เอาใส่เหยื่อไปกันครับ หลังนี้เอาแล้วครับพี่น้อง คุณครับปลายขั้นเบ็ด เห็นตัวอยู่พี่ครับ พี่ ไปแล้ว ดินแล้วครับ มีตัวละหลังนี้สิอยู่บ่ อู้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  อู้อยู่บ่ โอ้ ใส่สวยๆครับ เกือบรุดแล้ว ติด โอ้หน่อยเดียวครับพี่น้องนี่ เกือบรุดครับ ตัวนี้ใส่งามครับ อ๋อ ครับขอย้ายปลดกันครับ เบื้องหลังนี้นั่งกันพี่น้อง เมื่อกี้ได้ ใส่งามๆมาแล้วครับ โอ้เบื้องคันเบ็ดปลายจมน้ำมันนะครับ จะปลายยังกินบ่ หูแล้วครับ นี่สิ จักสิอยู่บ่อยู่ครับ โอ้ สงสัยบ่อยู่ครับแบบนี้ บ่อยู่ครับ หลุด หลุดครับพี่น้อง ขอเบ็ด ไปแล้ว ใส่เกียร์กันครับ หลังนี้มีอาการครับพี่น้อง ปรากฏกินเขียด นี่ปรากฏครับพี่น้อง เอา โอ้พี่น้องมึงเลย ไปเกาะยังไงล่ะครับ ไม่ได้กินด้วยครับนี่ พี่ เกาะหนังมิ้นหน่อยเดียวนี่ครับ ปรากฏครับ เออ นี่ได้ก็ไปสั่น นี่ครับพี่น้อง ไปครับ ครับรอบแรกครับกระพานออดครับ พานออดเบียดจากหลังก็สามสิบหลัง ปลาสองตัวครับได้สามตัวครับพี่น้อง เอาพอได้กินครับล่องไม้ไหม
ห้องนั้น
น้ำไหมครับพี่น้องใส่น้ำ ไฮหน้านี่ครับ ไปดังเศร้าเมียกันเนาะ ไต่เขียดมานำครับไว้ได้ใส่มืออื่น
เลอะ
กระพานออด เดี๋ยวเศร้าเมียกันครับ ลมก็ มาละ
ตกแน่ แน่ด้วย
ถ้าฝนลงนี่ไม่มีมองอยู่นี่นี่
นี่ข้างกับมี
เถียงหน้าอยู่นี่เกตออกแล้วเนาะ ไปเศร้าเมียกันครับพี่น้อง
มันปุ่นเนี่ย
ไปครับพี่น้องออกยามเบ็ดอีกรอบนึงครับ ยามรอบนี้ก็สิเข้าบ้านแล้วครับกับพานออดครับ พานออดไปแล้วครับ ล่องไม้ไม้ไปเรื่อยๆ ไม้นี่บ่ท่าก็เปลี่ยนไม้ใหม่ครับผม อื่นเสา มีตัวใหญ่ๆจัก ตัวสองตัวเนาะเนาะ
มันทำได้ปะ
หลังนี้มีอาการครับพี่น้อง นี่ปลายขั้นเบ็ดครับโอ้มีโตครับมีโตแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ครับ โอ้ติดมินครับสิรุดแล้วครับพี่น้อง ก็ติด ไข่ปากเลย เนี่ย โอ้โอ้ นี่ติดสิรุดแล้วครับนี่ โอเคครับมาแล้วอีกแต้มหนึงครับผม เอาอีกแล้วครับพี่น้องเบื้องหลังนี่ครับพันอยู่พุ่นครับ มันจะมีโตบ่ อืมสงสัยรุดครับ รุดครับ นะครับใส่เหยื่อไปครับ หลังเมื่อกี้รุดครับพี่น้อง นี่ย่างมาอีกหลังหนึ่ง นี่ครับ มีโตครับเห็นโตอยู่ นี่ นะครับแต้มที่สองครับ ปลาไส้เดียวกันแล้วครับ ไปหมาอยู่ครับ ขอหยาดปลดครับผม เอาอีกแล้วครับพี่น้อง เบื้องหลังนี่ครับขั้นเบ็ด ปลาเขา อืม ยังกินไปที่นี่ เอาเบิ่งก่อนครับ ยังไงพี่น้อง โอ้ ปลาไหลครับ ปลาไหลไงครับโอ้ย โอ้ล่ะ โอ้ ตายปะนี่ ปลาไหลไงครับพี่น้อง เอา เบิ่งจะปลดได้บ่ครับ ไป มีตัวแล้วครับผม หลังนี้เอาอีกแล้วครับพี่น้อง สงสัยไปอยู่ครับสิสงสัยจะปลาไหลครับ ปลายเบ็ดญี่ปุ่นครับ รุดครับ ปลาไหลครับจริงๆครับปลาไหลดึงกินแน่นอนครับผม บับใส่เหยื่อไปก่อนครับ ไปครับพี่น้องสรุปผลงานครับ ได้ครับจัก เตอตัวนี่สี่ห้าตัว พานออดก็ได้แต่ตัวงามๆครับ เอาพอได้กินเนาะพานออดเท่าไป กลับบ้านครับเจอกันมื้ออื่นเช้าครับผม สวัสดีตอนเช้าครับผม ออกมายามเบ็ดครับ ไม่ได้พานออดเฮาคือบ่ <laughs> ฟ้าเริ่มแจ้งแล้วพี่น้องตีห้าครึ่ง หลังแรก เหมือนเดิมครับผม นะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งครับ เบื้องหลังนี้ครับพี่น้อง ปลายคันเบ็ดจมในน้ำพุ่นครับ โอ้นะครับ แต่เบิ่งใจสิมีโตบ่เลยครับ โอ้ ตายครับ แต้มแรก ตัวงามเลยครับ พุ่นนะ อืมมันพัน ตายครับพี่น้อง เอามันมันอยู่ครับ นี่นะก็มีโตครับแต้มแรกครับผม อย่ามาหลายหลังเลยพี่น้อง ปลากินอยู่ครับของบ่ค่อยติดเบ็ดครับ นี่คือเก่าครับ เอา หลังนี้ มีโตครับ โอ้ ครับพันอยู่กอเขาครับ เดี๋ยวมาประหยัดเอาครับ โอ้กลืนตัวนี้กลืน โอ้สงสัยติดโดนครับคุณนะ โอ้ย ตัวงามครับตัวงามครับ นี่แต้มหนึ่งครับสองแต้มแล้วครับเช้านี้ ไปขออนุญาตปลดครับ เอาอีกแล้วครับพี่น้องหลังนี้ มันคันเบ็ดครับ โอ้ยหลุดซ้ำ มีโตปลาอยู่ด้วยครับ หลังนี้ครับพี่น้องปลาอันเบ็ดจมในน้ำหมดครับ มีตัวอยู่วะ เอ้ามีตัวครับมีตัว แม่นรุดแล้วบ่ เดี๋ยวล่ะ อุ้ยอู้อู้ อู้ ปลาคอครับปลาคอ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาขึ้นครับ อันนี้ครับพี่น้อง โอ้ครับมีโตอยู่นะครับ ผมดึงยุบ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  ตอนแรก นึกว่าปลาไหลครับดึงเขาคางกันได้ ปลายัง โอ้ปลาคอครับใส่สวยใส่สวย ใส่สวย มาแล้วครับ แต้มที่สี่ครับ โอ้ปลา แม่นปลา คือมีเจ้าหัวครับ เอาเอาแต้มก่อนครับผม อีกหลังหนึ่งครับหลังเมื่อกี้ใส่สวยอยู่ครับทางจ้อยไปหน่อยนึงครับปลา เบื้องหลังนี่ไปขั้นบีครับพี่น้องเบิ่งที่มีโตบ่ อึ๊บ เอามีตัวครับมีตัว ปลาคอครับ ใส่สวยๆอีกแล้วครับ เอาหมานอยู่ครับเสานี่ แต้มที่ห้าครับผม ไปเขาหยับแล้วครับ พระอาทิตย์ก็ขึ้นละ หมานไปแล้วครับนี่อีกหลังนึงครับพี่น้อง จักสิมีตัวอยู่หรือเปล่าครับ สี่บนอาจจะอยู่ครับ เกี่ยวเอียงนี่ หลุดตามเคยครับหลังนี้ครับ นี่ครับผม เรียบร้อยแล้วกลับบ้านครับพี่น้อง พานอดกับ หมานอยู่สามสิบหลังเนาะ นี่ พอได้กินอยู่ครับ เจ้านี่หาโตครับผม ไปกลับบ้านห้อง